ไม่มีอะไรกันเลยวะ
หมวดทางหลวงแคมป์สน กับสโมสรตะกร้อหล่มสัก ที่ผมจะได้ไหมเนี่ยวันนี้
ได้เดี๋ยวต้องได้เดี๋ยว
เราโอ้มาไปดูกับสามไหม
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามา รับชมนะครับต้องขออภัยฮะช้านิดหนึ่งครับเพราะว่า สถานที่นะฮะเกี่ยวกับสถานที่นะครับช้านิดหนึ่งนะฮะ เข้ามาแล้วผมฝากคอมเมนต์นิดนึงนะครับว่า ภาพเสียงเป็นเช่นไรนะฮะ ตอนนี้ใช้การแข่งขัน2สนามนะครับ คู่ที่ผมกำลังถ่ายทอดอยู่นี้เป็น สนาม2ก่อนนะครับ คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีม แคมป์สนไฮเวย์นะครับ พบกับทีมสโมสรตะกร้อหล่มสักนะฮะ สโมสรตะกร้อหล่มสักก็ตอนนี้อยู่ใน ฝั่งผู้บรรยายเนี่ยนะครับ ก็จะมีเจ้าบอล ประปานะฮะ เจ้าบอล ประปากับเจ้า ปาล์ม ท่าขอนยาง ระยองชัดเจนสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อน้องสตัง ต้องขออภัยนะฮะอาจจะล่าช้านิดนึงผมจะขยับ คู่ต่อไปก็อาจจะขยับไปสนามหนึ่งนะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับ ส่วน พี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชม จะสอบถามอะไรถ้าข้อมูลอันไหนผมทราบก็จะแจ้งให้ทราบนะครับ รายการนี้ก็ถือว่าเป็นรายการใหญ่นะฮะ ระดับประเทศเลยนะครับก็ ในกีฬาดาวเด่นดาวดังผมอาจจะรู้จักไม่หมดซะด้วยซ้ำนะฮะต้องกราบขออภัยครับ ที่เห็นมาก็ บอลน้อยบ้านประขามมานะฮะเจ้าโบสุวิชา บอล ประปาปาล์มท่าขอนยางเจซีแมนราชนาวีแล้วก็มีเตยซัมติงมี คุณนกขู่ก้องจาก ขุนโจรมวยป่า มาระดับแนวหน้าระดับประเทศเลยนะฮะ ก็ ในกีฬาเราเด่นเราดัง ผมอาจจะรู้จักไม่หมดเลยด้วยซ้ำนะฮะต้องกราบขออภัยครับ ที่เห็นมาก็ บอลน้อยบ้านประขามมานะฮะเจ้าโบ บีจะสายเดิมพันล้วนๆใช่ครับก็คือว่าเป็นแมตช์ใหญ่ จะบอกเลยว่าแมตช์ใหญ่ระดับประเทศเลยนะฮะเป็นของเป็นการจัดการแข่งขันของ thai pbs นะครับ thai pbs นะฮะ ขออนุญาตชี้แจงตรง ตามนี้นะครับว่า ในภาคเช้าก็จะใช้โรงยิมเนเซียมที่ สวนสาธารณะหนองแคหรือว่าหล่มสักอะคาเดมี่ตรงนี้นะฮะ จากรอบ 16 ทีมนะครับ 16 จะแข่งให้เหลือ 8 ทีม นะฮะขออนุญาตชี้แจงตามนี้นะครับแข่งให้เหลือ 8 ทีม พอเหลือ 8 ทีมแล้วจะ นำนักกีฬาทั้ง 8 ทีมไปเตะในช่วงภาคค่ำนะครับในช่วงภาคค่ำประมาณนะฮะเวลาประมาณ 1 ทุ่มที่ถนนสนามชั่วคราวถนนคนเดินหล่มสักนะครับ จากรอบ 8 ตรงนั้นจะให้เหลือ 4 ทีม เหลือรอบ 4 ทีมในวันพรุ่งนี้ ประมาณบ่าย 2ก็จะเป็นรอบรอง 2 คู่แล้วก็รอบชิง 1 คู่ถ่ายทอดสดผ่าน สถานี thai pbs นะครับ แจ้งคร่าวๆรับทราบตามนี้นะฮะ เดี๋ยวถ้าอย่างไรแล้วผมจะค่อยๆถ่ายให้ดูทีละสนามนะครับสับเปลี่ยนกันไปนะฮะ บอลยืนกับใครเนี่ย อ๋อ เอาถึงชิงเลยปะ เอาถึงคู่ชิงเลยไหม เอาถึงชิงชนะเลิศเลยไหม <laughs> ก็ตอนนี้เจ้าบอลน้อยก็มาอยู่ตรง ด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็วันนี้บอลน้อยก็มายืนกับซีแมน ราชนาวีนะฮะ ขอบคุณมากครับพี่สมานสวัสดีครับสวัสดีครับ สนามสวยจังครับ ก็สำหรับในเรื่องสถานที่
อ๋อเราก็ยืนไอ้ปลายตีนไป เดือน
ตัวเตะพี่แอลชื่ออะไร
ปลายอุดร
ฮะ
ปลายอุดร
ไม่ใช่ไปสุรินทร์ไปอุดรเหรอ
ปลายอุดร
สวัสดีครับจะเอส เตยยืนกับใคร เดี๋ยวนะ ไม่อันนี้ไม่ทราบเดี๋ยวจะถามให้ <laughs> เดี๋ยวเอาข้อมูลทีละสนามนะครับใจเย็นฮะใจเย็นครับโอ้โหนานๆมา แมตช์ใหญ่ๆแบบนี้ เดี๋ยวดูเกมคู่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามถ่ายให้ชมทีละคู่ อ้อขออนุญาต ขออภัยให้นิดนึงนะครับขอชี้แจงตรงนี้ฮะทางฝ่ายจัดเมื่อเช้าที่เขาประกาศนะครับอันนี้ตามที่เขาประกาศเมื่อเช้าก็คือว่า จะ เขาจับประกบคู่นะครับจับประกบคู่ใช่ใครชนะ ก็เข้าไปรอก่อนนะครับส่วนอีก8ทีม ที่แพ้ถ้าคู่ทีมไหนแพ้นะอีก8ทีมจะมาจับฉลาก เจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วถ้าใครแพ้อีกครั้งหนึ่งคือตกนะฮะวันนี้จะตกไป8เหลือ8นะครับช่วงเช้านะครับช่วงเช้า เดี๋ยวดูเกมกันก่อนนะฮะคู่นี้ครับตอนนี้ ทีมไฮเวย์ ก็เปลี่ยนฝั่งมาอยู่ทางฝั่งผู้บรรยายก็จะมีพี่แอลนะครับ พี่แอลเมืองเลย หมายเลข5นะฮะแล้วหมายเลข7ก็จะเป็นเจ้าปายอุดร ส่วนทีมฝั่งตรงข้ามผู้บรรยายก็จะเป็นบอล ประปากับปาล์มท่าขอนยางนะครับ แต้มตอนนี้อยู่ที่2 เท่าเอาละฮะดู บอล ประปาเสิร์ฟมาครับพี่แอลลูกนี้โอ้โหเปิดไม่ได้ฮะ เสิร์ฟเข้าช่องสวยงามครับ อุตรดิตถ์ชัดเจนสวัสดีครับน้องต้าสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็วันนี้มีงานตรงกันหลายที่นะฮะทั้งอุตรดิตถ์นครสวรรค์แล้วก็หล่มสักครับแต่เผอิญว่ารับปากทางหล่มสักไว้ก่อนนะฮะก็ต้องมาที่นี่นะครับต้องกราบขออภัยพี่ๆน้องๆจริงนะฮะอยากไปทุกงานแหละครับ
จะเปลี่ยนฝ่ายได้แต้ม
แต้มตอนนี้อยู่ที่4-2ครับสโมสรตะกร้อหล่มสักนะฮะ บอล ประปาเสิร์ฟมาเอาละครับคราวนี้พีเอลจับชงนิ่งๆแบบนี้เจ้าปลายแตะหยอดโอ้โหเรียบร้อยครับ
แคมป์สนไฮเวย์ได้แต้ม 15-11เปลี่ยนครับนักกีฬาผู้หลังครับเริ่มแรก
เจ้าอ้นไปเปล่าครับงานนี้ <laughs> อ้นไม่ได้มาครับอ้นไม่ได้มาฮะ
15แบ่งเปลี่ยนพักครับ
เอาละครับแต้มอยู่ที่3-4มาดูเจ้าปลายอุดรฮะ เสิร์ฟลูกนี้โอ้โหจับนิ่งชงนิ่งครับบอล ประปาเจ้าปาล์มเตะลูกนี้ท่วมบล็อกครับ ก็ต้องบอกว่างานนี้ระดับต้นๆของประเทศเลยนะฮะ ยังมีอีกหลายคู่ครับยังมีอีกหลายคู่ฮะ วันนี้ชมกันยาวๆนะครับผมก็จะอยู่ที่นี่นะฮะ ลูกนี้เปิดไม่ค่อยดีโอ้โหแก้ไขไม่ทันนะเจ้าปลายอุดร แต้มเป็นของสโมสรตะกร้อหล่มสักครับ คือนักกีฬาแต่ละท่านนี่ถ้าเอ่ยชื่อโอ้โหไม่มีใครไม่รู้แทบจะไม่รู้จักเลยนะฮะ โบสุวิชาก็มานะครับ ปักทบก็มาฮะก็จะมีทั้ง ชุดทหารบก แล้วก็มีชุดของกองทัพเรือ ราชนาวีนะฮะ แต้มตัวนี้ ไฮเวย์ตามอยู่3-6ครับเสิร์ฟตรงนี้ไม่ข้าม
ก่อนหมดเวลาพักครับ
แต้มขยับไปแล้วฮะ7-3ครับเจ้าปาล์มเสิร์ฟช่องซ้ายโอ้โหเอาละครับชงจากท้ายคอร์ดไปแก้ไข ไม่ข้ามครับลูกนี้
สองทีมพร้อมครับเริ่ม 0-0 การช่วยเหลือได้
ทีมไฮเวย์ตอนนี้เปลี่ยนเอาพีเอลออกนะฮะ เอาละครับดูเจ้าบอลประปาฮะจับชงให้เจ้าปาล์มลูกนี้เรียบร้อยครับ
1-0
เจ้าบอลเสิร์ฟมาช่องซ้ายเอานะฮะจับชงลูกนี้ลึกนิดนึงครับโอ้โหไม่ทันนะฮะเจ้าปลายอุดร
1-เท่า ดี การเข้าเลยได้
โอ้โหแต้มตัวนี้ตามอยู่3-10ครับทีมไฮเวย์ เสิร์ฟไปฮะเอาละครับเจ้าบอลประปาดูครับการจับการชงแต่ละครั้งนิ่งๆแบบนี้ก็ไม่เหลือครับเจ้าปาล์ม ก็มีตะกร้อดีๆที่ไหนก็จะพยายามไปถ่ายทอดสดมาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมนะครับ เอาละหมดเวลานอกครับกลับเข้าชมเกมกันต่อฮะ ลูกนี้เจ้าปาล์มเสิร์ฟมาช่องขวาเอาละครับเจ้าปลายเปิด สั่นลูกนี้ไม่ข้ามครับโอ้โหเกิดอะไรขึ้นฮะเจ้าปลายอุดร สวัสดีครับสวัสดีครับน้องเทพสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ต้องฝากกดแชร์รัวๆนะฮะน้องเทพระดับ ชั้นนำแนวหน้าต้นๆของประเทศเลยครับเดี๋ยวจะพยายามถ่ายทอด แต่ละสนามให้ดูนะครับ ว่ามีใครเจอกับใครและใครมาบ้างนะฮะโอ้ดาวเด่นดาวดังมาเพียบครับต้องบอกว่างานนี้ระดับประเทศแน่นอนฮะ แต่ว่ามุมกล้องอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ผมพยายามที่จะ มา คือพอดีมันมีนั่งร้านตั้งอยู่ตรงมุมนี้นะฮะก็เลยขึ้นมาด้านบน เพราะว่าถ้ามุมด้านล่างแสงมันจะสะท้อนกล้องนะครับ
การเข้าเลยได้ ประจำที่ครับ
แต้มตอนนี้โอ้โหไฮเวย์ตามอยู่4-13เลยนะฮะเข้าช่องซ้ายเจ้าบอล ประปาเปิดให้เจ้าปาล์มลูกนี้โอ้โหชงสวยๆงามๆแบบนี้เตะไม่เหลือครับเจ้าปาล์มชั่วโมงนี้ ถือว่าเป็น ตัวเตะที่ ขึ้นมาระดับแนวหน้าเลยนะฮะเจ้าปาล์มท่าขอนยางครับ แต้ม14-4ครับอีกแต้มเดียวจะเกมฮะโอ้โหพยายามจะตัดหยอดลูกนี้ไม่ข้ามครับ
7-2
แต้มขยับมาแล้วฮะ5-14แต่ว่าโอ้โห
สโมสรได้แต้ม
ค่อนข้างจะตามยากแล้วนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งแต้มเดียวจะเกมแล้วครับปิดได้เลยไม่ได้ฮะลูกนี้ครับ เจ้าปาล์มลูกนี้เตะไม่ได้ฮะลูกมันลึกไปนิดนึงครับ เปลี่ยนมาทางสโมสรตะกร้อลมศักดิ์ครับจะเสิร์ฟโดยเจ้าบอล ประปา จิรศักดิ์กาลมาเนี่ยแหละฮะบอล ประปาครับ ลูกนี้เสิร์ฟโอ้โหออกหลังครับ
3-7
แต้มอยู่ที่7-14จะทันไหมฮะ โอ้โหแต่ดูแล้วถ้าเปิดนิ่งๆชงนิ่งๆแบบนี้เรียบร้อยครับ ปิดเซตปิดแมตช์เป็นที่เรียบร้อยฮะ เป็น ทีมสโมสรตะกร้อลมศักดิ์นะฮะเอาชนะทีม ทางหลวงไฮเวย์ไปได้ครับ